กลับมาแล้วนะครับกับดวลเพลงดังพลังอาชีพนะครับเพลงต้นแบบของเราในวันนี้ก็คือเพลงคุณไม่รักทำไมไม่บอกนะครับผู้แข่งขันของเราผ่านไปแล้วสองท่านเหลืออีกหนึ่งท่านครับหมายเลขสามครับคุณองุ่นครับ
คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหว แน่แน่ ลืมหมดแล้วหรือคนรู้จัก ผู้หญิงเขารักและทำไมแล เชื่อยชาเชือนแช หน้าตบแท้ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รัก คุณกลับชอลอบผู้จาก็เพราะปากหวานไม่นายพอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันให้งวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหว แน่แน่ ลืมหมดแล้วหรือคนรู้จัก ผู้หญิงเขารักแกงทำไมแล เชื่อยชาเชือนแช หน้าตบแท้ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอลาผู้จาก็เพราะปากหวานไม่นายพอฉันหลงรักคุณรักอย่างง มงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลงคุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันให้งวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ
ถ้าพร้อมแล้ว ลงคะแนนครับ ตอนนี้นะครับเราได้รวบรวมคะแนนเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสามท่านนะครับคุณติ๊กคุณเอแล้วก็คุณองุ่นขอบคุณมากๆนะครับที่มามอบความสุขทางด้านเสียงเพลงให้กับพวกเราแต่วันนี้ต้องมีการตัดสินครับจะเหลือเพียงท่านเดียวเท่านั้นนะครับที่จะได้รับเงินรางวัลจากทางรายการไป หนึ่งหมื่น บาทครับ ผมจะประกาศผู้ที่ชนะในวันนี้ครับ ได้แก่ หมายเลข สามครับ คุณองุ่นนะครับได้รับเงินรางวัลจากทางรายการไป หนึ่งหมื่น บาท ขอบคุณครับ ยินดีด้วยนะครับเอาละครับคุณองุ่นครับ